ครับพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ พามาดูงานหยาบนะครับ งานหยาบนะครับถามว่าหยาบยังไงก็นี่เลย ลูกค้าเปลี่ยน rack มานะครับ rack ตัวนี้นี่อยู่ประมาณเบ็ดเสร็จแล้วเห็นลูกค้าบอกว่าประมาณ 8,000 กว่าบาท 8,000 กว่าบาทนะครับ เปลี่ยนมาได้วันเดียวรั่ว นะครับ วันเดียวรั่ว เสร็จนะครับ ผมก็ขึ้นลิฟต์ดู นะครับ ขึ้นลิฟต์ดู ที่เห็นเลยนี่สุดยอดมากเห็นไหม ซิมิเล็กครับ มีซิมิเล็ก เขาทาซิมิเล็กมา ไม่พอนะไม่พอ O-ring ครับ นี่สุดยอดครับ O-ring ไม่ใช่ O-ring มันนะเนี่ย เป็น น่าจะเป็นพวกชุดซ่อมเบรก ใส่มา สุดยอดจริงครับ นี่ครับ ทำดีก็ทำได้นะแต่ไม่ทำแต่ไอ้เรื่องแปลกๆแปลงๆเนี่ยแม่งเก่งยิบหาย เนี่ย ลูกค้าเสียไป8,000 กว่าบาทแทนจะได้งานดี ดูงาน โอ้ อย่างช่วย